ครับสวัสดียามเย็นครับพี่น้อง ตอนนี้ผมออก มา ยืนนะ ผมเกิดอุบัติเหตุมาครับตกจากที่สูงลงมาก็ร่วมประมาณ8 ปีได้แล้วครับ ครั้งแรกก็ผ่าหัวครับเดินไม่ได้เลยผ่าสมองเลือดข้างในสมองครับผม และอยู่ได้ประมาณตั้งอาทิตย์หนึ่งก็มาแบบสะลึมสะลือนะครับ ว่ามาโดนผ่าตัดดามเหล็กอีกครับเห็นแฟนบอกว่าหมอบอกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับต้องผ่า พอ ฟื้นฟูมาทำกายภาพที่บ้านก็เดินไม่ได้อีกเลยครับ8 ปีเต็มๆแผลเป็นแผลกดทับแล้วก็ใส่สายฉี่อีกด้วยครับ ตายไปครึ่งตัว มีหนำซ้ำต้องมาโดนตัดสะโพกอีกครับกระดูกติดเชื้อครับ แย่เลยครับ หมอบอกว่าจะใส่กระดูกเทียมให้ผมก็ไม่ใส่ให้ครับ แล้วผมเซ็นไปว่าเขาบอกว่า50-50นะอาจจะเดินไม่ได้เลยครับ และใส่แล้วผ่าตัดแล้วจะใส่กระดูกเทียมให้เขาก็ไม่ใส่ให้ผม จนทุกวันเนี้ยก็ไอ้ขาที่ตัดไปมันก็ยึดเลยครับ หัวเข่าอะครับ ที่ แต่งตัวอย่างนี้ก็เพราะว่า ผมฉี่ไทยไม่รู้ตัวนะครับ ทุกวันนี้ก็ออกมายืนออกต้องขอ กราบขอบพระคุณ FC
Nao Channel
ที่คอยติดตามผมมากๆเลยไม่ว่าจะช่อง FC ห้องช่องปู่ มหามุนี FC ของ ลุงพลป้าแตน และ FC ใน YouTube เปอร์บ้านกกอกทุกท่านเลยครับที่เข้าช่องน้อยๆของผมนะครับ ช่วยผลักดันให้ผมถึง 1,000 ทับทีนะครับ จะได้มีรายได้กับเขาบ้างครับคือ ผมเดินเหินไม่ได้ครับไปไหนไม่ได้ครับเพราะว่าประสาทไม่สั่งงานให้ก้าวขายกขายังยกไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ช่วยผลักดันในให้กำลังใจกันและกันนะครับ นี่ครับผมได้ยืนอย่างเดียวนะครับ หัวเข่ามันอ่อนก่อนนะครับ เป็นแผลกดทับด้วยครับข้างหลัง จะล้มครับ เห็นไหมครับไอ้หัวเข่าผมมันยืนงออยู่ ข้างขวาที่โดนตัดไป แต่ผมก็สู้ครับถ่ายโน่นถ่ายนี่บ้างครับเพื่อจะทำคลิป ปลูกกล้วยบ้างชมสวนบ้างแล้วก็ทานอ่ะกิน โน่นทานโน่นทานนี่บ้างครับมัน แต่อยากทำครับอยากทำคลิป เดินเหินไม่ได้ครับผมอยาก มากๆเลยต้องยังไงต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ได้กำลังใจจากพวกพี่ๆทั้งนั้นเลยครับ พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับขอบพระคุณกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆครับ ผมดีใจมากเลยจาก100 กว่ามาขึ้นมา200-300แล้วขอบคุณมากๆเลยครับ200 กว่า ได้ FC จากบ้านกกอกบ้านลุงพลป้าแตนนะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยครับน้ำตาผมก็แทบไหลเลยครับ ผมดีใจจาก100 กว่ามาขึ้นมา200 กว่าก็ ดีใจมากมากแล้วก็ กราบขอบพระคุณ ทางพี่จ่าบอยอีกทีนึงครับที่ว่า คอยช่วยเหลือผลักดันช่องครับให้ด้วยครับ ผม ปวดเอวมากเลยครับเนี่ย ช่วงหลังนะครับมันเป็นแผลกดทับไงตรงไขสันหลังเราไงครับ แต่ก็สู้ๆครับยังดีครับสู้ๆอยู่ อากาศร้อนครับบ้านกกอกใจผมอยากไปจริงๆครับมัน25 26เนี่ยครับ เหมารถ <laughs> หารถไปต้องรถตู้ไปต้องราคาต้อง 2,000 บาทนะครับพี่น้องใจผมอยากจะไปนะครับ ไปกราบไหว้ ลุงพลกับป้าแตน แล้วก็ ไปกราบไหว้พ่อปู่พญานาคด้วยครับใจผมอยากไปมากเลยครับ เพื่อท่านจะดลจิตดลใจให้ผมได้มีที่ รักษาดีๆครับ ให้กลับมาเดินได้อีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่ผมก็ให้ลุงชายผมเขาถ่ายกล้องไว้ให้ครับ ต้อง ขอขอบคุณ FC ไอจอนนี่ไอเสียปุ๊น้ำเด้อครับเจลินน้ำเด้อครับ เข้ามาเยี่ยมชมผม แน่เด้อครับพี่น้องให้กำลังใจกันเด้อครับ ไอเชนจังไอแทนกกกล้วยไอสาธิตน้ำเด้อ ไอสายันใน น้ำเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ FC ทั่วทั้งประเทศนะครับขอบคุณหลายๆที่มาให้แรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจผมสู้ต่อครับ นี่ผมก็ออกมายืนเนี่ยทุกวันนะครับแต่ ยืนได้ไม่นานหัวเข่าผมมันจะอ่อนก่อนครับ ไม่รู้ว่า เนี่ยครับ ขาสั่นเลยครับ พี่น้อง ไม่ว่า พี่น้อง เรา พี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านกกอกบ้านลุงพลนะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับกราบขอบพระคุณลุงพลกับป้าแตนด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ขอให้สู้ๆนะครับอุปสรรค ผ่านพ้นทุกดีรู้ล่วงไปดีทุกอย่างนะครับ ขอให้ลุงพลกับป้าแตน รุ่งเรืองเจริญเจริญยิ่งขึ้นครับผม FC คนหนึ่งครับ คอยเป็นกำลังใจให้ครับ บ้านอยู่กกกก
ออก
บ้านกกอกครับ สมองผมยังดีกลับพอฟื้นฟูอยู่มั่งครับผมโดนผ่ามาครับ บางทีก็ลืมบางทีก็ พอจำได้บางทีก็ลืมอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะ FC อยู่ต่างประเทศหรือพี่น้อง FC สปป.ลาวไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยเถิดนะครับ แล้วก็ ขอให้ มีความสุขกับครอบครัว คิดการสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา และ มั่งมีสีสุข เจริญเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ทุกๆคนนะครับ ผมก็จะสู้ๆไปครับ ถึงจะออกไปโน่นไปนี่ไปแล้วก็ถ่ายไปไม่ว่าจะกินอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยๆครับ ฝากพี่น้องชาวไทยประเทศหรือพี่น้อง บ้านลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ บ้าน YouTube ทุกช่องเลยครับ FC ทุกช่องเลยนะครับ เข้ามา ช่วยเหลือด้านช่องให้ผมมีรายได้ทีนะครับ เอาให้ถึง1,000 ซับทีเถอะครับขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะได้มีรายได้กับเขาบ้างครับจะได้เจอครอบครัวบ้างครับ
52 59พอยัง
คอยดันช่องให้ผมนำเด้อครับพี่น้องบ้านกกอก FC ของลุงพลป้าแตน FC ของปู่มหามุนี ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ สี่ภาคนะครับ หรือพี่น้องสปป.ลาวนะครับฝากติดตามผม ฝากดันช่องน้อยๆของผมทีนะครับ กราบ สวัสดี ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ กราบสวัสดีครับผม